โนแนะนำบ้านสวยพร้อมของแถมให้ชมนะคะ ตัวบ้านนี่สภาพใหม่มากค่ะทุกท่าน ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นะคะ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ในหมู่บ้านโฮมแลนด์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สองห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องครัวนะคะ สองล้านห้าแสนบาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา มีสนามหญ้าหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ ไว้ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้สบาย โรงจอดรถกว้างๆนะคะ พร้อมของแถม แอร์ สาม ตัว โต๊ะไม้มะค่า ถังน้ำ ปั้มน้ำ กรองน้ำ ประตูระบบรีโมท ทีวี ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน ครบ สอง ชุดเลยนะคะ มีโซฟาและมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ สองล้านห้าแสนบาท สนใจนัดชมกันได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าชมแปลงจริง นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางตามเบอร์โทรศัพท์ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ ตอนนี้ JK โนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ